นี่คือหน้าไม้ของเรา เก็บมา และตรงนี้ก็คือพิมพ์เขียวครับ เก็บมา พิมพ์เขียวเอาไว้ทำอะไร เราเอาไว้กด บี ฮะ รูปไม้กางเขนเนี่ยฮะ เนี่ยเราก็จะได้พิมพ์เขียวสิ่งนี้มา กลับมาเริ่มตรงเนินเขาต้นไม้ใหญ่นี่อีกครั้งนะฮะ ไป เราวิ่งมาทางซ้ายนะฮะ เลาะริมหาดไปเรื่อยๆครับ ไปที่เนินเขาลูกนะ มาทุกรอบครับเจอทุกรอบโอเค อันนี้เก็บดอกไม้สีม่วงเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอามาทำเป็น Energy Mix ได้ครับ เอาไว้เติมหลอดสีฟ้านะ เพิ่มลดความเหนื่อยนะครับ เวลามันเหนื่อย เราก็สามารถที่จะกินได้ครับไปเจอต้นไม้ใหญ่อีกหนึ่งครั้งครับไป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 เอ๊ะรอบนี้ปลอดโปร่งโล่งสบายนะ ไม่เจอชนเผ่าเฮ้ยโดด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 ยังเลยยังเนาะเอาตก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 ก็กินอันนี้ครับเติมได้ฮะเห็นไหมเติมหลอดสีฟ้าให้เต็มเร็วขึ้นครับ วิธีการคราฟก็ใช้ดอกสีม่วงอุ้ยไอซีอันนี้อ่ะหนึ่งอันแล้วก็ดอกดอกสีม่วงหนึ่งอันดอกสีฟ้าหนึ่งอันครับไหมใช่ดอกสีฟ้าสิเว้ยนี่แล้วก็รวมได้ครับก็จะไว้เติมพลังงานนะฮะเราวิ่งริมหาดไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเจอเกาะน้อยใหญ่เรียงกันหลายๆอันฮะน่าจะมาถึงแล้วนะฮะโอ้ไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นเรือนี่อยู่ข้างหน้านี่เองครับเราจะเจอบ้านชนเผ่ากันนะฮะตรงนี้ก็หาเก็บอะไรได้นิดนึงเก็บน้ำมันหรือจะเชือกก็เก็บไปฮะมีเสื้อให้เปลี่ยนด้วยนะตามนั้นตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าครับแห่ครับแห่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 เรามาที่ริมน้ำฮะมุมนี้จะมองเห็นไหมเอ่ยลองดูก่อนครับไม่เห็นโอ้เจอแล้วนี่ครับอ่าสังเกตดีๆนะฮะมันจะมีนะครับตรงตรงที่ปลายลูกศรผมชี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีท่อนไม้ลอยน้ำอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยตรงนั้นเราก็ ไปกันเลย อึส มุ่งหน้าไปที่ท่อนไม้ครับ ขอนไม้ลอยน้ำ เราจะไปล่าพิมพ์เขียว ชิ้นที่เหลือ อีกสองชิ้นกัน ทีเราไปเก็บใน ถ้ำ หน้าไม้แล้วนะ นี่ครับ เห็นไหม พอเราเจอแล้ว ดำไปเลยครับ หมุนหมุนหน่อย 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 กด อี ครับ พอเราเข้ามาถึงข้างในปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น ชุดดำน้ำให้ทันทีนะฮะ แล้วก็ ก้มลงไป ดำลงไปครับ หมุนวนครับ หมุนวน หมุนวน ดำดิ่งลงไปครับ เอาหนาวซะแล้ว พลิกมือไปพลิกมือมาเนี่ย อาการมาแล้วครับ ความหนาวเย็น อะ ตรงไหนเอ่ย อ่า นี่ครับ นี่ เอาไม่ใช่เว้ย ไหนวะ นี่ตรงอุโมงค์ใหญ่ๆเนี่ยครับ ว่ายไปว่ายไป เจอทางขึ้นแล้ว อืสไป โดด แล้วก็ จุดไฟ เช่นเดิม เอาเอาเอา ไป อ่า ตรงนี้ เอ้า เจอที่ดำน้ำอีกครับ เราก็ไปต่อ ดึ๋มลงไป หมุนครับ หมุน ควงสว่านลงไป ควงสว่านลงไปครับ ควงสว่านลงไป มองหาถ้ำครับ อ้าว เจอถ้ำแล้วครับ ไปเลย ก้มต่ำครับ ก้มต่ำ อึ๊บ มุดขึ้นไป อ่า เจอแล้ว พิมพ์เขียวของเรา อันนี้เป็นพิมพ์เขียวเต้าเต่าฮะ ก็ เอาอีกแล้ว ไปดีกว่า กลับเลยครับ เอาละครับ เรากลับมาถึงที่เดิมแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปกันต่อครับ นี่มันจะเย็นแล้วด้วยครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ เก็บเทปกาวซะหน่อย เราจะต้องวิ่งไปที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวตู้คอนเทนเนอร์อยู่หน้าเราเองหวังว่าจะทันก่อนมืดนะ เดี๋ยวก่อนจริงๆนะครับ ไปต่อ พอเรามาถึงตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ เอาเป็นว่าเมื่อวานเราพลาดฮะ ไม่ทันจริงๆครับ มันมืดซะก่อนครับ เราหาไม่เจอ ขอ ขอเก็บเนื้อหน่อยนะนาย อ่า เราขึ้นมาได้แล้วครับ นั่นน่ะ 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 เห็นไม้ลอยป่ะ นู่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงปลาย ปลายลูกธนูเห็นไหม ไป เรามุ่งหน้าไปกันครับ คิดว่าใช่นะ อยู่ตรงละแวกนั้นแหละ นั่นแหละ ไป ตรงดิ่วไปเลยครับ ไปยังไง หรือเรายังมาไกลไม่พอ เอ๊ะ มันไม่น่าจะไกลขนาดนี้นะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ไม่ไกลจากตู้คอนเทนเนอร์เท่าไหร่นะ ผมมองพลาดแล้วล่ะ นี่ เจอแล้ว นี่ครับ อึ๊บ ลงไปเลย หมุน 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 ควงสว่านลงไป กด อี บลวบ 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 ใส่ชุดดำน้ำครับ มันจะใส่ให้อัตโนมัติอีกครั้งนะครับ โอ้โห ผมลืมเปลี่ยนถังว่ะ โอเค เราไป ไม่น่าจะไกลนะ โอเค ถึงแล้ว ขึ้นเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ เราเจอทางลงครับ โอ้ ค่อนข้างสูงซะด้วย นี่ แล้วเราก็เก็บครับ แท้แด เราจะไปสำรวจกันต่อฮะ ลูดลงไปยาวๆครับ เรามาถึงแล้วครับผม นี่ ได้เครื่องร่อนแล้ว พิมพ์เขียวเครื่องร่อนนะฮะ คอสโบ อ๋อกระสุนหน้าไม้ โอเค เราก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ กระสุนหน้าไม้ ไม่มีอะไรแล้วครับ กลับกันเถิด อ้าวเรามาดูกันครับ นี่หน้าที่หนึ่งครับที่เราได้มาก็จะเป็นไม้กางเขนเป็นโลงศพนะฮะแล้วก็เป็นโบสถ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องร่อนนะฮะ แล้วก็จะเป็นหอคอยครับ แล้วก็ นี่ครับหน้าสุดท้ายก็จะเป็นทางเดินนะครับตรงนี้จะเป็น อ่าบอกว่าให้ตัดเตาอย่างนี้ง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 ี้นะเออ ผมก็ไม่รู้ครับตัดไปทำไมฮะเรียบร้อยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย